Gmail ใหม่ 2024 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ มันก็จะมี 2 กรณีนะทุกคน กรณีที่คุณมี Gmail อยู่แล้วนะคะ ให้คุณไปที่กดไปปุ่มที่ Gmail เลย กรณีที่คุณยังไม่มีนะ ให้คุณไปที่ Play Store นะคะ จุดนี้นะคะ เมื่อไปที่ Play Store แล้วก็ระบบจะถามให้ล็อกอินเลย คุณก็กดเข้าสมัครนะ แต่ตอนนี้เราจะแนะนำวิธีบุคคลที่มี Gmail อยู่แล้ว แล้วอยากเพิ่ม Gmail เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะสมัครใช้งานระบบอื่นๆนะ เพื่อที่จะแยกบัญชีในการใช้งานให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ คุณก็ไปที่ Gmail เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ คุณก็ไปที่มุมบนสุดนะคะ นี่ แล้วก็มาที่เพิ่มบัญชีอื่นนะทุกคน แล้วไปที่ Google นะคะ ทีนี้ระบบจะถามตรวจสอบนะคะ ถ้าคุณสแกนลายนิ้วมือไว้คุณก็เอานิ้วมือคุณไปติ๊กเลยนะทุกคน เรียบร้อยนะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ คุณก็พิมพ์ว่าสร้างบัญชีนะ ถ้าบัญชีของคุณเป็นสำหรับงานหรือธุรกิจนะคะ คุณก็ใส่เข้าไปนะ หรือว่าบัญชีคุณจะเป็นส่วนตัว คุณก็แจ้งเขานะคะ อันนี้พี่นกก็จะพิมพ์สำหรับงานนะ คุณก็ใส่ชื่อของคุณเลยนะคะทุกคนเสร็จแล้วคุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปนะ เขาก็จะให้คุณเลือกนะ คือพี่นกต้องการที่จะไปทำงานเกี่ยวกับ MC นะ พี่นกก็เบิร์ดแก้วเบิร์ด MC อยู่แล้วนะคะ พี่นกก็กดถัดไปนะคะ ทีนี้รหัสผ่านนะคะ คุณก็สามารถตั้งรหัสผ่านของคุณได้นะ ทีนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ คุณจะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือไม่เพิ่มก็ได้นะคะ ก็ตกลงนะคะ เราก็จะได้ Gmail ใหม่ของเรานะคะ คุณก็จดไว้นะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วเราก็กดยอมรับ เพียงเท่านี้นะ คุณก็จะมีบัญชีคุณแล้วนะคะทุกคน นี่ ดูข้างล่างนี้นะคะ แก้วเบิร์ด MC นี้นะคะ คุณก็กดเข้าไป ใช้งานได้นะคะทุกคน ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรา เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเมลสำหรับใช้งานของเราค่ะทุกคน เราก็ต้องแยกออกจากระบบต่างๆนะคะ เพื่อป้องกันการโจรกรรม โน่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชีนะคะ ทำแบบนี้ก็จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในการ ทำธุรกิจโซเชียลหรือออนไลน์นะคะ เราก็ต้องรัดกุมไว้นะทุกคน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ